สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันเป็นครั้งที่สองในรายวิชานาฏศิลป์ไทย วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องภาษาท่าค่ะ ภาษาท่าคืออะไรเราไปดูกันเลยค่ะ ภาษาท่าคือท่าที่ใช้สื่อสารในการแสดง โดยเป็นท่าทางที่แสดงแทนคำพูด กิริยา หรือการแสดงอารมณ์ของผู้แสดง วันนี้คุณครูก็มีตัวอย่างภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะ ท่าที่หนึ่งค่ะ คือท่ายืน ท่ายืนมือซ้ายจะวางไว้ที่หน้าขา โดยตึงมือ มือขวาจะแตกต่างกันระหว่างตัวพระและตัวนางนะคะ ตัวพระจะยืนเท้าเอว ตัวนางจะจีบหงายไว้ที่ระดับชายพกค่ะ ท่าที่สอง ท่ามาค่ะ ท่ามาคือการใช้มือข้างใดข้างหนึ่ง ตั้งวงด้านหน้าแล้วกดข้อมือลงเข้าหาตัวเล็กน้อย มืออีกข้างหนึ่งก็จะแตกต่างกันระหว่างตัวพระและตัวนางค่ะ ตัวพระจะเท้าเอว ตัวนางจะจีบส่งหลังค่ะ ท่าที่สาม ท่าไป คือการทำมือจีบหงาย แล้วม้วนจีบออกเป็นตั้งวง มือตรงข้าม ตัวพระจะเท้าเอว ตัวนางจะจีบส่งหลัง ท่าที่สี่ค่ะ ท่าตัวเรา หรือฉัน มือซ้ายจีบหงายไว้ที่อก ส่วนมือขวาจะแตกต่างกันระหว่างตัวพระและตัวนาง คือตัวพระจะเท้าเอว ตัวนางจะจีบส่งหลังค่ะ ท่าที่ห้า ท่าดีใจ หรือท่ายิ้ม มือซ้ายจะจีบเข้าหาปาก ส่วนมือขวาจะแตกต่างกันระหว่างตัวพระและตัวนาง คือตัวพระจะเท้าเอว ตัวนางจะจีบหงายระดับชายพกค่ะ ท่าที่หก ท่ารัก คือมือทั้งสองตั้งมือไขว้กัน ตึงมือไว้ที่ระดับอกค่ะ ท่าที่เจ็ด ท่าอาย มือซ้ายแตะไว้ที่แก้ม ส่วนมือขวาจะแตกต่างกันระหว่างตัวพระและตัวนาง คือตัวพระจะเท้าเอว ตัวนางจะจีบส่งหลังค่ะ ท่าที่แปด ท่าโศกเศร้าเสียใจ คือมือทั้งสองจะไขว้กันวางทาบไว้ระดับหน้าท้อง ตึงมือทั้งสองข้าง แล้วก้มหน้าเล็กน้อยค่ะ ท่าสุดท้ายค่ะ คือท่าโกรธ มือขวา จะแตกต่างกันระหว่างตัวพระและตัวนาง ตัวพระจะเท้าเอว ตัวนางจะจีบหงายไว้ที่ระดับชายพก ส่วนมือซ้ายจะตั้งมือแนบไปที่บริเวณหลังใบหู แล้วกระชากลงเพื่อแสดงความโกรธค่ะ สำหรับภาษาท่าคุณครูก็ยกตัวอย่างมาให้เด็กๆได้ดูกันเพียง9ท่านะคะ ต่อไป เรามาดูคำถามกันดีกว่าค่ะ ท่าแรกเด็กๆคิดว่าเป็นท่าอะไรคะ มีท่ามา ท่ายิ้ม และท่ายืน เด็กๆคิดว่าเป็นข้อไหนคะ ลองตอบดูนะคะ ใครคิดว่าเป็นท่ามา เฉลยแล้วนะคะ ท่ามาไม่ใช่ค่ะ ต่อไป ท่ายิ้ม ถูกต้องค่ะ ท่ายืน ไม่ใช่ค่ะ ต่อไปค่ะ ท่าที่สอง มือไขว้ประสานกันระดับหน้าอกคือท่าอะไรคะ มีท่ารัก ท่ายิ้ม และท่าเรียก ใครคิดว่าเป็นท่ารักคะ ท่ารักถูกต้องค่ะ ท่ายิ้มไม่ใช่นะคะ ท่าเรียกก็ไม่ใช่ค่ะ และท่าสุดท้าย คือท่าอะไรคะ ท่าโกรธ ท่ามา หรือท่ารัก มือจะอยู่บริเวณหลังใบหูนะคะ ใครคิดว่าเป็นท่าโกรธ ถูกต้องค่ะ ท่ามาไม่ใช่ค่ะ ท่ารักก็ไม่ใช่ค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็มีคำถามเพียงแค่3ข้อเท่านี้ค่ะ แล้วเด็กๆก็ไปทำแบบทดสอบต่อนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเหมือนเดิมค่ะ สื่อสวยๆจากเพจครูแอมรักรำและครูแอนนาพาชวนรำค่ะ แล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ